ที่เขาบอกว่าโลกนี้เป็นกรงขังของมนุษย์เป็นอย่างไรครับคุณโอมโอเคแล้วเรามาตอบคำถามนี้ไปพร้อมกับการทานข้าว <laughs> นะวันนี้ผมอยากจะมาอวดทุกคนว่าผมนี่ ผมหนุ่มมังสวิรัตินะวันนี้ผมแกงผักกาดทุกคนเดี๋ยวชิมดูก่อน ไม่ใช่ผักกาดดองนะมันเป็นผักกาดที่เขาไปทำผักกาดดองอะแต่ว่ามันเป็นแบบ อะไรก็เรียกกาบมันใหญ่ๆอะทุกคนแล้วเอามาแกงส้มนะครับ อืม อร่อยมาก อืม แล้วก็มีก็เรียกไงแล้วก็มีผักกูดรู้จักผักกูดใช่ไหมผักกูดผัดนะครับแบบนี้ทุกคนอร่อยมากเลย ใครมีคำถามนะครับสามารถส่งคำถามมาได้นะเดี๋ยวผมจะทยอยตอบให้กับทุกคนนะครับ อืม เรื่องของกรงขัง ผมจะอธิบายแบบง่ายๆย่อๆก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปเต็มให้นะครับ มนุษย์เราเนี่ยถูกสร้างขึ้นเมื่อหลายแสนปีก่อนนะครับกลุ่มที่สร้างเนี่ยเราเรียกว่าอนุนาคีแต่แล้วตอนที่เขาสร้างเนี่ยเขาสร้างให้เราเป็น worker นะคือเป็นคนงานของเขาอะนะครับแล้วก็ผ่านมาเยอะแยะมากมายผ่านยุคผ่านสมัยดูเหมือนว่าอนุนาคีพวกนี้เขาไปไปแล้ว แต่จริงๆเขาไม่ได้ไปครับนะชุดหลังเนี่ยก็ยังมีกลุ่มที่ควบคุมโลกอยู่ที่เรียกว่ากลุ่มคาบาวนะคาบาวพวกนี้เป็นอิลูมินาติที่มีสิทธิ์มีเสียงมากนะครับในการควบคุมมนุษย์นะครับไม่ว่าเรื่อง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะการทำสงครามนะใครยังไม่ได้ดูสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามนะไปติดตามมีคลิปด้วยนะครับพวกเขาเนี่ยก็พยายามสร้างเหตุนะครับเพื่อที่จะควบคุมมนุษย์นั่นเอง ทีนี้มนุษย์เราเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่าอยู่บนโลกเนี่ยเราอยู่ในกรงขัง แล้วทำไมก็ต้องขังเราไว้ฮะเพราะจริงๆแล้วทุกอย่างที่เราเห็นตอนนี้มันเป็นสิ่งที่เรามองเห็นเท่านั้นเองเราถูกจำกัดการมองเห็นแม้แต่ดวงตาของเราหูของเราสัมผัสของเราเนี่ยเรามองเห็นไม่ได้ทั้งหมดเนี่ยมันมีคลื่นความถี่ที่คอยบังคับเราว่าให้เราเห็นแค่นี้ทำได้แค่นี้นะครับและที่สำคัญก็คือทำไมต้องขังเราเอาไว้ครับเราไม่สามารถออกไปไหนได้เลยใครบ้างที่จะไปจะไปออกไปจากมิตินี้นอกจากคนที่แฮกได้นะเช่นพระพุทธเจ้าหรือ คุรุนะผู้มีความสามารถเท่านั้นที่แฮกออกไปจากระบบคุกจองจำนี้ได้นะครับแล้วคุกเนี้ยก็ไม่ไปไหนนะก็เวียนกันอยู่นี่แหละฮะนะอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวแต่มนุษย์เราบอกว่ามันไม่ใช่มันชีวิตมนุษย์ก็คือมนุษย์นะครับนะและทีนี้เขาเขาขังเราไว้ทำไมเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่ามนุษย์นั้นมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งให้ทายว่ามนุษย์มีความสามารถอะไร กินก่อนนะ อืม ความสามารถของมนุษย์คือผลิตพลังงาน คุณเข้าใจไหมครับว่า ทุกวันนี้ เวลาคุณคิดเนี่ยคุณจะสุขคุณจะโศกคุณจะเศร้าเนี่ยผมเคยบอกแล้วนะครับว่าทุกความคิดของคุณเนี่ยมันเป็นการสั่นสะเทือนมันเป็นความรู้สึกมันส่งต่อเป็น vibration แล้วก็คลื่นความถี่ออกมาเจ้าคลื่นความถี่พวกนี้แหละคือพลังงาน อย่างเหมือนเราเลี้ยงสัตว์ถ้าเรารู้ว่าสัตว์เนี้ยมันมีประโยชน์กับเราคุณอยากเลี้ยงไหมอยากเลี้ยงแล้วการที่เราจะผลิตคลื่นความถี่ได้ต้องทำไงฮะก็อยู่กับสังคมอยู่กับชุมชนแบบนี้แหละอยู่กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายอยู่กับเพื่อนทะเลาะกันดีกันรักกันโอ้ยเดี๋ยวจะทำสงครามกันอีกแล้วเอ้าเกิดทำสงครามเกิดความกลัวอย่าผลิตคลื่นความถี่ลบออกมาเยอะๆเยอะๆยิ่งสงครามเกิดคนยิ่งกลัวเศรษฐกิจไม่ดีคนยิ่งเครียดนะตรงไหนมีความสุขก็ผลิตความสุขสรุปคือมนุษย์มีความสามารถผลิตพลังงานสองอย่างคือผลิตพลังงานด้านบวกและด้านลบนั่นเองแล้วก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่าพลังงานเหล่านี้มันเอาไปใช้ประโยชน์ได้เราอาจจะบอกว่ามนุษย์นั้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่เราเป็นมนุษย์ตัวเล็กๆยิ่งกว่ามดอีกครับเมื่อเทียบกับความสามารถของเขาเหล่านั้น อืม มนุษย์มันยิ่งใหญ่เหลือเกิน โอ้ฉันคือประเทศมหาอำนาจฉันคือผู้ยิ่งใหญ่ แม้ว่าในสังคมเหมือนกันนะแหมมีอะไรขับรถปาดกันก็ต้องตีกันก็ต้องต่อยกันนะโอ้โหแบบเหิมเกริมเหลือเกินความเป็นมนุษย์เนี่ยแท้จริงไม่แท้จริงก็คือมดตัวเล็กๆที่คอยผลิตพลังงานให้กับกลุ่มที่ควบคุมโลกนั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือกรงขังที่คุณถามว่ากรงขังขังทำไมเขาขังเราไว้ผลิตพลังงาน แล้วเราจะออกจากกรงขังนี้ได้ไหมออกได้ครับ คุณต้องตื่นก่อนคุณต้องตื่นมาก่อนว่าคุณคือใครถ้าคุณไม่เข้าใจถ้าคุณไม่เชื่อเรื่องวิญญาณเรื่องพลังงานเรื่องอะไรก็ตามยากมากที่คุณจะตื่นนะครับแล้วหลายคนบอกว่าคุณโอมแล้วที่เขาบอกว่าเล่นเกมแล้วก็นี่แหละคือเกมที่คุณใช้ชีวิตอยู่นี่มันคือเกม เกมอะไร แล้วเกมอะไรล่ะ เกมเล่นอย่างไรให้คุณล็อกเอาท์ออกไปจากโลกนี้ได้นี่สำคัญ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยท่านล็อกเอาท์ไปได้เห็นไหมฮะนั่นคือวิธีนั่นคือวิธีการ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเมื่อโลกมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเราก็ยิ่งถูกควบคุมมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับแล้วความรู้ของเราเนี่ยเขาปิดบังความรู้ทั้งหมดทั้งมวลใครจะตื่นรู้ ก็บอกว่าไม่ใช่มันเป็นเรื่องไร้สาระมันเป็นลัทธิมันเป็นนู่นนี่นั่นพยายามที่จะกลบเกลื่อนเรื่องราวต่างๆนะครับนั่นเป็นเรื่องของคาบาวที่เขาคอยควบคุมเราอยู่นะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็จะเล่าย่อๆให้ทุกคนฟังก่อนว่าไอ้คำว่ากรงขังนี่คือขังอะไรก็เหมือนเราเอาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงแล้วเราเอาผลประโยชน์จากเขาแล้ววันนี้เราก็เหมือนสัตว์เลี้ยงของพวกเขาเหมือนกันแล้วเขาก็เอาประโยชน์จากเราย้ำอีกทีนะครับโลกนี้ไม่ได้สวยงาม โลกนี้มันไม่ใช่โลกแบบแดนแห่งฝันแดนอะไรเลยมันเป็นแดนที่มีมิติมันมีแดนของพลังงานที่คุณยังมองไม่เห็นอีกเยอะเลย ถ้าวันใดก็ตามที่คุณสามารถมองเห็นทุกสิ่งได้คุณจะบอกคุณจะร้องว่าว้าว นี่ไม่ใช่โลกที่ฉันคิดเลย อาหารมังสวิรัติสุดแสนอร่อย กับเรื่องราวดีๆที่TheOhmอย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยนะครับที่โชว์เคสมีผลิตภัณฑ์ให้คุณเลือกด้วยนะเดี๋ยวมาทำ mission กันนะครับว่าผมจะปลดหนี้หนึ่งล้านได้ในกี่ปีหรือกี่เดือน ไว้ข้างหน้าทำกับข้าวและมานั่งพูดคุยกันอีกนะครับ อืม